วันนี้เรามาทำน้ำปั่นส้มตำนะคะ มีส่วนผสมก็คือแครอท มะละกอ ถั่ว ราสเบอร์รี่นะคะ แล้วก็มีมะเขือเทศ องุ่น แล้วก็มีสตรอเบอรี่ค่ะ ถั่วก็จะเป็นถั่ว ชิกพีอบค่ะ อบใน ความร้อนประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบ องศานะคะ เม็ดมะม่วงหิมพานต์ แล้วก็มีถั่วลิสง นะคะ แล้วก็เริ่มทำกันเลยค่ะ อย่างแรกก็คือเราต้องใส่ส่วนผสมลงไปทั้งหมดนะคะ ใส่ราสเบอร์รี่ลงไป แครอทใส่ลงไปค่ะ แล้วก็ใส่มะเขือเทศค่ะ แล้วก็องุ่น ส้ม ส้มตำผลไม้นะคะ ใส่ ถั่วลงไป ใส่น้ำผึ้งนะคะ แทนน้ำตาลปี๊บค่ะ แล้วก็ใส่เกลือนะคะ แทน น้ำปลาค่ะ นมถั่วเหลืองค่ะ แต่ที่ขาดไปไม่ได้นะคะ มะนาวค่ะ จะเหมือนส้มตำเล็กน้อย ไม่แต่เหมือนส้มตำก็นี่แหละค่ะ มะนาว แล้วก็ปั่นนะคะ มาดูกันนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ นี่ค่ะ น้ำปั่นส้มตำค่ะ หรือว่าเป็นส้มตำเฟรปเป้ก็ได้นะคะ แต่ว่าไม่มี ไม่มีน้ำแข็งค่ะ ต้องเป็นส้มตำสมูทตี้ค่ะ